การครั้งหนึ่ง นานมาแล้วที่หนองน้ำแสนสุข มีกบฝูงใหญ่ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน พวกเขากระโดดโลดเต้น เล่นซ่อนหา กินแมลงอิ่มหมีพีมัน ทุกวันเป็นวันที่สดใส แต่แล้ววันหนึ่ง กบตัวหนึ่งชื่อกาบก็เริ่มเบื่อหน่าย เฮ้ย ชีวิตมันน่าเบื่อจังเลย กาบถอนหายใจ ไม่มีอะไรใหม่ๆเลย เราอยากมีเจ้านาย เจ้านายที่จะคอยสั่งเรา คอยดูแลเรา ให้ชีวิตเรามีสีสัน กาบชวนเพื่อนๆมาคุย แต่เพื่อนๆกลับหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่ากาบบ้าไปแล้ว มีเจ้านายทำไม เราก็เป็นอิสระเสรีอยู่แล้วนี่นา แต่กาบไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มตะโกนร้องขอ ท่านเทพเจ้าทั้งหลาย ข้าขอเจ้านาย ข้าอยากมีเจ้านาย เสียงของกาบดังไปถึงหูของพระอินทร์ พระอินทร์เห็นว่ากาบดื้อดึงนัก จึงส่งท่อนซุงใหญ่ลงมาในหนองน้ำ เอาละกาบ นี่คือเจ้านายของพวกเจ้า จงเคารพเชื่อฟังเขา พวกกบต่างตกใจ แต่กาบกลับดีใจ กระโดดเข้าไปหาท่อนซุงทันที ท่านเจ้านาย ท่านช่างสง่างามอะไรเช่นนี้ ช่วงแรก พวกกบต่างเกรงใจท่อนซุง แต่ผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็เริ่มเบื่อ เพราะท่อนซุงไม่ทำอะไรเลย ได้แต่นอนนิ่งๆอยู่ในน้ำ พวกกบจึงเริ่มกระโดดขึ้นไปเหยียบ ไปนั่งเล่นบนท่อนสูงอย่างสนุกสนาน กาบเริ่มรู้สึกผิดหวัง นี่นะเหรอเจ้านายที่เราอยากได้ ไม่เห็นมีอะไรดีเลย กาบจึงร้องขอพระอินทร์อีกครั้ง ท่านเทพเจ้า เจ้านายของข้าไม่เอาไหนเลย ข้าขอเจ้านายใหม่ พระอินทร์ส่ายหน้า แต่ก็ส่งนกกระสาลงมา เอาละกาบ นี่คือเจ้านายใหม่ของพวกเจ้า จงอยู่ภายใต้การปกครองของมัน พอนกกระสามาถึง มันก็เริ่มจับกบกินเป็นอาหาร พวกกบต่างพากันหวาดกลัว หนีตายกันอลหม่าน กาบเสียใจมากที่ทำให้เพื่อนๆต้องเดือดร้อน สุดท้าย กาบและเพื่อนๆที่รอดชีวิต ก็ได้เรียนรู้ว่าการมีอิสระเสรีนั้นดีกว่าการมีเจ้านายที่ไม่ได้เรื่อง หรือเจ้านายที่นำความเดือดร้อนมาให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่เรามี อย่าดิ้นรนไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะอาจนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น